คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
Step by step, the clock is ticking, but there's no time for regrets.
กราบสวัสดีมิตรรักนักเสี่ยงดวงทุกท่านทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับแอดชูก้าคนนี้คนเดิมเพิ่มเติมในช่องทางใหม่ชูก้าสายปั่นค่ะฝากกดไลค์นิดนึงนะคะฝากติดตามกันด้วยนะจ๊ะวันนี้มาในเกม Stone Gold นะจ๊ะหรือว่าทองอัญมณีบางคนเรียกเกมนี้ว่าเกมเหมืองนะคะ
It's gonna be my lucky day.
ตอนช่วงที่เกมนี้ ออกใหม่ๆนี้โอ้โหบึ้มบัมซัมเบ้เลยนะกำไรเหนาะๆเลยนะแต่ว่าพักหลังมานี่จะเกลือหรือเปล่ามาลองดูกัน scatter เป็นสัญลักษณ์หนุ่มขุดเหมืองค่ะแล้วก็ตัวจ่ายแพงสุดจะเป็นอัญมณีสีต่างๆสีเหลืองแพงสุดนะลองมาเป็นสีแดงสีม่วงสีน้ำเงินสีเขียวและสีน้ำตาลค่ะแล้วก็มีใบโพหัวใจดอกจิตข้าวหลามตัดนะทุกคนเกมนี้ดีที่มีคูณแต่ว่ามันต้องแตกหลายรอบหน่อยกว่าตัวคูณจะหลุดออกมานะ scatter 3ตัวหมุนฟรี10รอบเหมือนเดิมซื้อได้นะคะเกมนี้ว่าแล้วก็ไปกันเลยดีกว่านะคะขอ bet 10ก่อนเลยแล้วกันเราเหลืออยู่ 9,000 นะคะหลังจากพกมาวันนี้ 12,000 โดนกินไปเล็กน้อย ขอ bet 10 30เปิดไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะขออนุญาตเปิดเทอร์โบ
One more.
one more ไม่มา ส่วนตัวแอชอบที่มันมีคูณแต่กว่าจะได้มันต้องไหลอย่างเดียวอ่ะซึ่ง ช่วงมาใหม่ๆมันแตกง่ายนะแต่หลังๆมาเริ่มไม่แน่ใจ scatter ลง3ตัวเท่านั้นขอแค่มา และแล้วก็ไม่มาจ้ะ โอ้เดี๋ยวนี้ได้คูณ5โอเคสะสมมาก่อน ช่วยเฉย ตัวจ่ายแพงสุดเป็นตัวสีอัญมณีสีเหลืองนี้นะ โอเค ไหลต่อ แค่นั้นเอง เราคาดหวังว่าเราจะได้กำไรจากเกมนี้นะคะ
Scatter.
โอ้ไม่ลงเลย
Scatter.
โอ้โหและแล้วก็ถึงเวลาช่วงว่าวรัวหรือเปล่า bet 10ของเรานะดูทรงไม่มาซะแล้วงั้นขอปรับขึ้นเลยแล้วกันนะจ๊ะ bet 10ไม่มางั้นลอง bet 30ดูสิ ส่วนตัวชอบปั่นนะคะก็เลยยังไม่ซื้อนะเพราะรู้สึกว่าซื้อแล้วมันเกลือบ่อยอะ
Scatter.
ลองนี้ไม้30จะลงไหมโอ้โหลงอยู่แต่ค่อนข้างยากอยู่ กินรัวๆเลยทีเดียว แอดเคยได้คูณสูงสุดถึงคูณ50เลยนะเกมนี้
Scatter.
มันมีคูณสูงอยู่นะ
One more.
One more คูณ4ไหลมาบึ้ ม
Oh, my precious. Ooh, scatter.
ไม่ได้แย่แต่แค่มาน้อยเหลือเกินนะดอกนี้คูณ2แตกแล้วคูณ2แตก2ตัวคูณ4จ้ะ
Ooh, lucky.
200
Oh, one more.
Scatter ลงค่อนข้างยากเลย
Scatter. Scatter. Ooh, scatter.
ทีเดียว
Scatter.
โอ้คูณ2อีกดอกหนึ่งโอ้ไม่ลง
Oh, lucky.
รู้สึกว่ามันส่งไม่มาหรือเปล่าเนี่ยเกมนี้ ขอเบ็ด20แล้วกัน ซื้อเลยแล้วกันค่ะจุดนี
One more.
้
I got it.
12หมุนค่ะของเรา
Let's dig up some treasure. Scatter.
โอเคสวยเท่าไหร่อุ้ย
Whoa.
ต้องไหลบึ้มบึ้มเอาดอกนี้คูณ10ยังเบาจัดอยู่นะแต่ว่าได้บิ๊กวินค่ะ400แล้วมาก่อนเหลืออีก11หมุนขอแบบนี้ทุกดอกจะบอกดีมาก ตอนนี้ตัวคูณเราสะสมอยู่ที่คูณ10นะโอ้โหไม่จ่ายอย่างนี้ไม่ได้นะ
Scatter.
6หมุน5 หมุนแล้วตอนนี้โอ้โหเบ้ารัว
Scatter. Scatter. Ooh, scatter.
จริงๆเราควรจะหนีนะคะเนี่ยโอ้โหดูทรงเกมไม่มาเลยอ่ะ ไหลต่อหน่อยโอ้ดอกนี้เท่าไหร่ คูณ13ค่ะกับคูณตัวเดิมอีก10เป็น575ยังเบาอยู่
The earth hides its treasures well,
จบแล้ว
but not from me.
985 but not for me จริงๆนะโอ้โหไม่ใช่สำหรับฉันจริงๆนะคะ แทนที่จะได้กำไรแต่เราเกลือ ไหนๆก็ไหนๆแล้วขอลองสู้อีกสักนิดได้ไหม ในเมื่อน้องจะไม่มากันก็ไหลนอกดูแล้วกัน
Scatter, scatter.
ถ้าซื้อแล้วไม่เข้านะ
Oh!
Scatter โอ้สีเขียวสวยขอแค่ไหล โอเคยังคงได้ไปต่อสีน้ำเงินโอ้โหสีน้ำเงินไม่ลง คูณ2เบาจัด
Scatter.
สีม่วงค่ะ โอ้จำขึ้นใจเลยทีเดียวโอ้โหมีคูณ80ขอเหอะโอ้โหไม่ได้ใช้ ทุกคน คูณ100ต้องมาแล้วไหมในชีวิตเราเนี่ยโอ้โห scatter ลงเหอะ ไม่ลง
Scatter.
ตอนนี้เป็น60นะคะยังคงหมุนไป ทุนกำลังจะหมุนไปกำลังจะหมุนไปให้พีจีนะคะจุดนี้โอ้ ไม่จ่าย วอรัว ช่วงเวลาแห่งการดูดหรือเปล่านะตอนนี้ อ้าวสวยสีม่วงขอแค่ไหลต่อเธอนะทำไมไม่ไหล อะไรกันคะเนี่ย วันนี้วันเกลือของเราหรือเปล่า เอาละเอาละ เบ็ด60นะใจไม่ดีแล้วนะจะนะจ๊ะนะจ๊ะ อ้าวสีเหลืองลงมานั่นแหละอู้หูขออีกสักที อู้หูแตกเถอะตัวคูณอู้ตัวคูณไม่แตก ตัวสีเหลืองตัวแพงด้วยนะโอ้โหตัวคูณไม่แตกขอเหอะสีแดง เฮ้ยไม่ลงหงำเหลือเกินนะจุดนี้ หงำคือการโกรธนะคะหงำคือการโกรธสำหรับคนที่ไม่รู้ภาษาบ้านแอดนะ ภาษาลอสแองเจลิสนะ ขอ bet 70อ่ะแค้นแล้วนะจุดนี้ขอ30หมุน โอ้โห แตกยากแตกซาเหลือเกิน
One more.
แตกยากจริงๆ คนอื่นอาจจะโชว์กำไรโชว์แตกนะชูก้านี่โชว์เลียวเลยโชว์เกลือ อ้าวดอกนี้ตัวคูณต้องหล่นโอ้โหแตกตั้ง3ทีไหลตั้ง3ทีตัวคูณไม่ลง
Scatter. Scatter. Scatter.
Bet 70นะพี่น้อง bet 70
Scatter. Scatter.
และมันไม่ลงจริงด้วย ไหลนอกก็ไม่เข้าไหลในก็ไม่จ่ายโอ้อะไรกันคะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว วัดดวงกันอีกครั้งและครั้งสุดท้ายแล้ว ถ้าดอกนี้ไม่มาน่าจะลาขาดนะคะสำหรับน้องเหมืองนะ
Woohoo! Here we go!
Here we go 10หมุนค่ะ10หมุน10หมุนนะ
Oh, let's find some more gems.
โอ้ขอแค่ตัว ไหลๆคูณให้เราแตกด้วยเหอะ โอ้โห โอ้ไม่แตกต่อเนื่องนี่ไม่มีประโยชน์เลยอะเกมเนี้ย
Oh.
อ้าวแล้วจ้าคูณแตกแล้วนะจุดนี้ขอแค่ลงมาอ้าวเต็ม10 19เท่านั้นโอ้แต่บิ๊กวินนะ1,300โอเค เธอต้องลงนะอีก3หมุนที่เหลือนะ แต่แอชูก้ารู้สึกว่าจะรู้ชะตากรรมเจ้าของตัวเองแล้วนะคะ ไม่มาแน่นอนและเป็นสไตล์ PG โอ้
The earth hides its treasures well, but not from me.
It's not for me too นะ 1,400 กับอีก 10 นะคะ ซื้อมาเท่าไหร่ซื้อ 3 วันนะทุกคนดูความการันตีความเกลือสิเราซื้อถึง2รอบและเกลือทั้ง2รอบแต่เราก็ยังดันทุรังต่อนะ เนี่ยเป็นแบบตัวอย่างที่ไม่ดีให้ทุกคนนะคะอย่าทำตามนะคะไม่แนะนำไม่ทำตามแต่ทำเพื่อความบันเทิงเลยฉะนั้นนะชูก้าขออนุญาตจากลาไปซับน้ำตาเบาๆแล้วตอนนี้
Oh.
โดนกินยับยับเลยนะคะไม่แนะนำไม่ทำตามนะยังไงคอมเมนต์พูดคุยขอเกมเข้ามาได้นะคะเรามาจัดตามคำขอฝากกดไลค์กดติดตามกันสักนิดนึงนะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย